สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะ วันนี้ก็มารีวิวตัว Pocket WiFi นะ ตัวนี้ก็จะเป็น D-Link นะ DWR U2000 นะ ตัวนี้นะ เป็นรุ่น DWR U2000 นั่นเอง ก็ตัวนี้จะรองรับสัญญาณ 5G นะทุกคนนะ สามารถใส่นาโนซิมได้เลย ไม่ต้องใช้ฐานซิมช่วยนะ นี่ มีแบตเตอรี่ในตัวนะทุกคน แบตเตอรี่ก็ 5,400 ประมาณ 5,400 ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้นะ แล้วก็มีสาย Type C ในการชาร์จ แล้วเป็นเทคโนโลยีแบบชาร์จย้อนด้วยนะ คือมันจะสามารถเป็น power bank ได้ เราจะสามารถชาร์จเวลา iPhone แบตหมดหรือว่าโทรศัพท์แบตหมดสามารถเอาสายมาต่อเป็น power bank เพื่อที่จะชาร์จได้เลยนะ ก็คุณสมบัติก็ครบถ้วนนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็เขาจะสามารถแชร์ได้หลายคนนะ สามารถใช้งานได้เยอะมากๆเลยนะ ประมาณ 30 แชร์ริ่งนะ ก็ใครที่ต้องการ Pocket WiFi เนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ คือประกันเขามีให้ 2 ปีนะทุกคน มีประกัน 2 ปีนะตัวนี้จาก D-Link เลย ประกัน 2 ปีจาก D-Link ข้างในกล่องก็จะมีสาย Type C มาให้นะ ก็เป็นสาย Type C เนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีที่เข็มจิ้มซิมมาให้นะ ซิมก็ใส่ตรงนี้ได้เลยเป็นนาโนซิมนะทุกคนนะ ก็ใช้งานง่ายๆนะ พอปล่อยคลื่นสัญญาณก็จะออกมาเลยนะ ถ้าเรามีแพ็กเกจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าและการใช้งานต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าสัญญาณที่ปล่อยมา มันจะเป็นครั้งแรกเนี่ย ทุกคนจะขึ้นชื่อว่า TD Link นะทุกคนนะ ก็จะเป็น TD Link ชื่อรุ่นเลยนะ ก็เป็น TD Link เสร็จแล้ว ครั้งแรกนะทุกคนให้เชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi TD Link ที่ขึ้น เสร็จแล้วให้ใส่รหัส รหัสจะอยู่ตรงนี้ รหัสอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ ให้ใส่รหัสครั้งแรกนะทุกคนใส่รหัสนี่ตามนี้เลย ถ้าเชื่อมต่อ 2.4G ให้ใส่รหัสนี้ ถ้าเชื่อมต่อ 5G ให้ใส่รหัสนี้นะ พอทุกคนเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้สัญญาณได้ปกติเลยนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้ทุกคนนะ ให้แนะนำให้เข้ามาที่โหลดแอปตัวนี้ ให้ทุกคนมาโหลดแอปตัวนี้นะคะ ก็คือ D-Link Mobile Connect ตัวนี้จะจัดการการตั้งค่าได้ง่ายนะ ก็เปิดขึ้นมา รหัสผ่านครั้งแรกเขาจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ข้างหลังเลย ใครที่เข้าไม่ได้เชื่อมต่อแอป ก็สามารถเข้าไปที่ IP address ได้ 192.168.0.1 นะคะ แล้วก็ user admin แล้วก็รหัสผ่านก็ admin เหมือนเดิม แต่ว่าเราว่าวิธีนี้มันง่ายกว่าคือการดาวน์โหลดแอปมานะทุกคน แล้วเราจะเห็นแบตเตอรี่เห็นอะไรของเขาด้วยนะ ก็ล็อกอินเข้าไปเลย พอล็อกอินเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะทุกคนนะ ก็จะบอกรายละเอียดนะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้มี 85% นะ ก็กดเข้าไปดูก็จะเป็นสัญญาณจาก True Move นะ 5G นะ นี่ก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ แล้วตัวเรามาดูวิธีการตั้งค่าถ้าใครอยากเปลี่ยน Wi-Fi รหัส Wi-Fi เนี่ย ก็ให้มาตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ชื่อ Wi-Fi สามารถเปลี่ยนได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยรหัสผ่าน อันนี้จะใช้สำหรับ 2.4G นะ เสร็จแล้วนะ ก็จะมี 5G สัญญาณที่เป็นช่องสัญญาณ 5G นะ อันนี้เขาก็จะบอกไว้ว่าเชื่อมต่อได้มากสุด 8 คน อันนี้ 24 นะ ก็ประมาณ 30 กว่าคนนะ ที่สามารถแชร์ได้ทั้งหมดเนาะ ตรงนี้ก็ 5G สัญญาณ 5G เราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ เสร็จแล้วกด confirm ตรงนี้ ก็มันก็จะรีใหม่ทั้งหมด การเชื่อมต่อของเราก็จะหลุด แล้วก็ให้ทุกคนไปเชื่อมต่อใหม่ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะ ตัวนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้นะ การใช้งานคร่าวๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบอินเทอร์เน็ตกันนะ ก็สัญญาณความเร็วเนาะที่ทุกคนอยากรู้ว่ามันจะเร็วไหมนะ ก็เร็วนะ ตามแพ็กเกจของเรานะ นี่ก็ test ให้ดู อันนี้เป็น 5G นะ สัญญาณ 5G มันน่าจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ เพราะว่าเราไป test อีกที่หนึ่งมันจะได้100กว่าเมกนะ แต่ว่าที่อยู่ตอนนี้คือจะได้ประมาณนี้นะ 50-60 เมก นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็สัญญาณแพ็กเกจของเรานะ ก็วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็มีนะคะ มีลิงก์อยู่ในคลิปสามารถกดได้เลยนะสำหรับตัว TD-Link DWRU 2000 ตัวนี้นะ ก็ใช้งานได้ดีนะ อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้ 2 วันแล้วนะทุกคน มันก็จะไม่อุ่นๆนิดนึงนะ ก็เสียบสายชาร์จไว้ตลอดนะ ก็แทบจะเป็นเราเตอร์ Wi-Fi บ้านเลยนะ นี่ใครสนใจก็กดได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ